แพท ณปภาซิงเกิลมัมตัวแม่พาผู้ชายเที่ยวทะเล เฉลยเองไม่ต้องสืบแพท ณปภาอวดหุ่นสวยพาผู้ชายเที่ยวทะเล เพราะเธอมักจะตกเป็นข่าวรักๆเลิกๆมีแฟนเสมอๆทำเอาทุกคนงงและโฟกัสกันอยู่ตลอด ล่าสุดแพทอวดชุดสวยพาผู้ชายเที่ยวทะเล งานนี้หลายคนโฟกัสรัวผู้ชายคนไหนยังไง ปกติแฟนๆจะสนใจเป็นพิเศษกับเรื่องราวความรักของดาราดัง อย่างแพท ณปภา ถ้าหากเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของนักแสดงสาว แพท ณปภาจะเห็นว่าทุกวันหยุดสุดสัปดาห์ แม่มักจะพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวน น้องเรซซิ่ง ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลพัทยาตลอด ล่าสุดแม่แพทก็พาลูกชายไปเหยียบน้ำทะเลอีกครั้ง พร้อมอวดภาพสวยเขียนแคปชั่นกำกับว่า พาผู้ชายมาเที่ยว #ไม่ต้องสืบพัทยา #ไม่ต้องสืบว่าใครอยากมา แม้ทริปนี้จะไม่มีชุดว่ายน้ำ แต่บอกเลยว่าชุดนี้ก็เลิศไม่แพ้กัน แถมหลายคนหลุดโฟกัสเต็มๆเลยจ้า คนอะไรสวยสุดๆ ไม่แปลกใจที่จะมีหนุ่มๆเข้ามาขายขนมจีบไม่หยุด ล่าสุดสาวแพทก็หัวใจพองโตอีกแล้ว บอกเลยว่าหัวกระไดไม่เคยแห้ง เจ้าตัวก็ได้เปิดใจถึงรักครั้งใหม่ที่สดใสเกินเบอร์ เพราะกำลังมุ้งมิ้งกับเด็กวัย 22 ที่อายุห่างกัน 14 ปี แต่ยังไม่ถึงขั้นเป็นแฟน อยู่ในช่วงกำลังศึกษากันและกัน โดยแพทให้สัมภาษณ์ว่า หนุ่มของแพทหรอ ก็เป็นคนนอกวงการ ก็เด็กกว่า อายุห่างกัน 14 ปี แต่ก็ยังแค่คุยๆ เขาจีบเราอยู่จริงๆ แพทไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด อันนี้ไม่ได้ตอบแบบดารานะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ความรักแพทให้ลูกไปหมดแล้ว ก็เลยต้องวัดใจว่าเขารับเราได้ไหม ไม่ใช่เขามาวัดใจเราแล้วนะ เพราะเวลาของเราให้ลูกกับงาน